ฮิปโป ออดิโอ สาขาเมืองไทยเอาท์เล็ตวันนี้จะพามาดูตู้ลำโพง สิบห้า นิ้ว ตู้ตัวนี้เป็นตู้ sub passive วางในแนวนอน หรือวางแนวตั้งได้นะครับ ซึ่งด้านหน้าก็จะเป็นตะแกรงปั๊มอย่างดี มีฟิลเตอร์สีดำอยู่ด้านในนะครับ ด้านหน้าตีโลโก้แท้งตู้ตัวนี้ขนาดไม้อัด ยี่สิบ มิลนะครับ ลงสีด้วยสีระเบิด เนื้อสีละเอียดด้านบนก็จะมีหลุมไว้สำหรับใส่ขาตั้ง ด้านข้างก็จะมีช่องสำหรับยกนะครับ ด้านในก็จะเป็นเหล็กนะครับ ด้านหลังก็จะมีเพจเหล็ก ซึ่งตู้บางตู้นะครับ ก็จะเจาะรูแค่เอา speakon ตัวเมียมาใส่นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นเพจเหล็กใส่ทั้งเพจเลยครับ ตัวนี้แล้วก็มี speakon ตัวเมียที่ฝังอยู่ด้านในนะครับ ด้านล่างตัวนี้ก็จะมีลูกยางกันรอยนะครับ สเปคตัวนี้ตอบสนองความถี่ตั้งแต่ สามสิบห้า เฮิรตซ์ถึง สาม กิโลเฮิรตซ์ เอส พี แอล เก้าสิบห้า ดี บี กำลังวัตต์ อาร์ เอ็ม เอส สี่ร้อย วัตต์ เป็นตู้หน้าเปิดนะครับ เรามาลองทดสอบเสียงจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
และอยู่โสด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 จังสิ ให้รอจักปีนอจังสิมีคนรู้ใจ จังแม่นเกิดไปบุญอันเนื้อคู่ก็ได้ และอย่าโสตา
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเสียงตู้ลำโพง สิบห้า นิ้ว ตู้ตัวนี้นะครับ ทางร้านเราจำหน่ายในราคาเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมย้ำนะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ขนาดเล็กกระทัดรัดสามารถยกง่ายนะครับผมไม่หนักเกินไปนะครับ น้ำหนักก็อยู่ประมาณ สามสิบ กิโลกรัมสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาดูแล้วช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ